ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกัน ครั้งนะฮะ วันนี้ผมมีเหรียญ หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร แห่งวัดป่าใต้พัฒนาราม อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะฮะ ตำบล โนนหมากเค็ง ครับ ส่วนเหรียญนี้ก็เป็น มีชื่อว่า เหรียญ ใบขี้เหล็ก เหรียญเจ้าสัว ใบขี้เหล็กพระสยามเทวาธิราชนะเนี่ยตามกล่องเนี่ยนะ เหรียญใบขี้เหล็กเจ้าสัวสยาม เนื้อนี้ก็เป็น เนื้อสัตตะลายธงชาตินะครับ มีความสวยงาม ความชัดคมนี่ สุดยอดครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น พระสยามเทวาธิราชต่อโค้ดตรงนี้เห็นชัดอยู่เนาะ เดี๋ยวส่องดูนะฮะ โค้ด โค้ดเจ้าสัวนะฮะ นี่คือเนื้อสัตตะ ลงยาธงชาตินะครับ มีไม่กี่เหรียญนะ สร้าง เนื้อนี้นะมีไม่กี่เหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หนึ่งร้อยนะฮะ อืมกล้องเลย เหรียญที่หนึ่งร้อยชัดเจนไม่ต้องส่องกล้องก็มองเห็นนะฮะ ราคาก็ ยังไม่แพงนะจับต้องได้อยู่เหรียญนี้สร้างมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ อืมถือว่าจัดว่าเป็นเหรียญที่สวย ออกแบบได้สวยมากอีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่เลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ปัจจุบันที่ผมอัดนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ปัจจุบันนี้หลวงปู่ท่านมีอายุครบหนึ่ง เอ่อ หนึ่งร้อยสิบ ปีนะฮะ ท่านยังอยู่ที่วัดป่าใต้พัฒนาราม ตำบลโนนหมากเค็ง โนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนาวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะฮะ ท่านใดที่แวะผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้าไปกราบสักการะท่านได้นะฮะ ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสม นะครับ ในอนาคต โอเคครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูคร่าวๆ ก็มีประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณครับ